สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะเลาะนะคะไปวัดกันยามเช้านะคะวันนี้นะคะ ก็ <laughs> เลาะขึ้นถนนใหญ่มาแล้วนะคะ ก็วันนี้ออกสายนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็แวะชมทุ่งชมท่ามาเรื่อยๆนะคะ ไหนๆออกมาแล้วนะคะก็มาดูบรรยากาศ ยามเช้าหน้าหนาวกันนะคะ ก็ลมพัดโชยนะคะก็พักเดียวนะคะหนาวพักเดียวนะคะ <laughs> นี่พระอาทิตย์ขึ้นแบบ <laughs> 7 โมง 7 โมง 7 โมงกว่านะคะ พระอาทิตย์แบบจ้านะคะแดดแรงมากหัวจะแตกแต่เช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ไปวัดนะคะเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ กลับมาแล้วนะคะเข้าวัดหน่อยหนึ่ง นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ขายแต่เช้าเลย ว้าว วัดบางนานะคะ ว้าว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 สะเทือนนะคะ ระบบเซนสลาว เซนสลาวซาวแท็ก <laughs> ซาวแท็กสั่นสะเทือน ก็ วัดบางนาก็จะมีเกจิอาจารย์ดังนะคะ มีหลวงปู่นะคะหลวงปู่ นะคะ มีงานไปแล้วนะคะนี่นะคะเมย์ไม่อยู่นะคะตอนช่วงทอดกฐินก็ไป บ้านนะคะกลับบ้านที่อ่างทองนะคะก็เป็นวัดเก่าแก่โบราณนะคะ ก็มีเกจิอาจารย์หลวงปู่เสงนะคะเกจิอาจารย์ชื่อดังก็คือหลวงปู่เสงนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ มีพญาครุฑนะคะมีพญาครุฑ ให้กราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภกันนะคะเพื่อนๆค่ะ หลวงปู่เสงก็จะมีนู่นนะคะโลง นอนอยู่บนโลงแก้วนะคะ โลงแก้ว สังขารของท่านนะคะอยู่ชั้นบนของศาลาตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ นี่ก็ซูมไป ซูมไปนี้ไปนะคะ <laughs> ซูมเยอะไปเดี๋ยว โอเคกลับมาปกติแล้วนะคะก็ บรรยากาศนะคะในวัดยามเช้าก็ วันนี้ นี่ก็พาเลาะนู้นพระจันทร์ <laughs> พระจันทร์ยังนู้นนะคะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะแต่พระจันทร์ยังโดเดอยู่ด้านข้างบนนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่วัดบางนานะคะ ก็มีหลวงพ่อ วัดไร่ขิงจำลองนะคะ มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลองอยู่ด้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศรอบวัด ลมโชยโชยชิวๆโชยมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะวนรอบๆบริเวณวัดหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวก็จะไปชายน้ำกันนี่ก็จะเป็น เมรุนะคะ โบสถ์ก็จะเป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า นี่ยังอนุรักษ์ไว้ ยอดหงส์นะคะ กระเบื้องก็ยังเป็นรุ่นเก่าโบราณอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ไป เดี๋ยวเราก็ ไปชายน้ำกันบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เป็นบ้านเรือนของประชาชนนะคะ อยู่ด้านข้างวัด นี่จะเป็นศาลาที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะคะรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ เขาเรียกป่าเตี้ยนะคะป่าเตี้ย เป็นศาลาหลังเล็กนะคะ ก็จะมีพระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ในนี้นะคะเพื่อนๆค่ะไปชมบรรยากาศริมน้ำยามเช้าด้วยกันนะคะ สายแล้วนะคะแดดจ้ามากๆเลยนะคะ ท่าน้ำที่สวยอีกที่หนึ่งก็คือหน้าวัด น่าจะเป็นหน้าวัดชัยสิทธิ์เนาะ ก็จะมีบ้านนกนะคะบ้านนกอินทรีบ้านนกอินทรีนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่สำหรับถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ มีฟางมามี เอาฟางมาทำอะไรเอ่ย หรือว่ามีเขาถวาย โคกระบือมาหรือเปล่า ก็มีฟางมากองไว้นะคะดูแดดนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> โอ้โห แดดนะคะ โอ้บรรยากาศ แดดจ้านะคะร้อน แดดร้อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ที่ ท่าน้ำวัดบางนานะคะก็จัดงาน ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดงานทอดกฐินไปเรียบร้อยแล้ว เมย์ก็ไม่ได้อยู่เลยช่วงทอดกฐินได้ทอดวัดอะไรนะ นี่มีเรือมาพอดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมทัศนียภาพยามเช้ากันนะคะ ก็สะพานข้ามแม่น้ำปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ไกลลิบๆนู่นนะคะ สะพานปทุมนะคะ มีเรือ ไม่รู้เป็นเรืออะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ รักสัตว์ป่านะคะ รักป่ารักป่าสักอ๋อเป็นเรือล่องนะคะรักป่าสักนะคะ อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ แดดจ้ามากๆเลยนะคะส่องตาแบบโอ้ยแสบตานะคะเพื่อนๆ ก็สดชื่นยามเช้าด้วยกันกับเมย์นะคะ ท่าน้ำวัดบางนานะคะวัดบางนานะคะเพื่อนๆค่ะ มีนกเกาะอยู่บนยอดนู้นนะคะ คลื่นน้ำนะคะชมระลอกคลื่นน้ำยามเช้านะคะนู่นนะคะเรือ ไปนู่นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำยามเช้ากับเมย์นะคะก็แดดร้อนมากๆเลยนะคะที่ท่าน้ำหน้าวัดบางนานะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบาย